เกาะกูเหลือตัวเดียวไอ้เหี้ยเอาเดี๋ยวขึ้นมาดิ เว้ย
ไอ
ไม่ใช่เว้ยไอ้เหี้ย
ไอพี่มึง ใครพี่มึงเนี่ย มึงใครอะ ข้อจอพูดช่อ มีเปล่ามีเปล่ามีเปล่า งงอะดิไม่มีใครใช้
ไอ้เหี้ยนี่มันจะขึ้นนั่นนะ
ไอสัตว์เอายืนหน่อยเหี้ยยืนน้ำเหี้ยเลย ยืน
<laughs> ฝั่งเราเมี่ยงมีแต่หมัดหมดเลยนู่นน่ะอาวุธแม่งอยู่กลุ่มนู้นอ่ะกลุ่มใหญ่ๆอ่ะฝั่งสุดสนามบินอ่ะ ให้มันเล่นกันไปก่อน เราประหยัดเลือดประหยัดอะไรเฮ้ยเหี้ยนี่ขึ้นมาไอ้นี่ขึ้นมา
กล่องกล่องยาเหล็กกันสามเว้ยเออไอ้เหี้ย หลังเว้ย เป็นไม้เท้า โอ้โหเหี้ยไม้เท้าไอ้สัตว์โอ้โห
ไปไป ไอ้เหี้ยนี่ ไม้เท้าอ่ะตัวไม้ เท้าเสื้อ
แล้วก็ไม้เท้าไอ้นี่นะ
ขาวไอ้เหี้ยนี่น่าระวังสุด
ไม้เท้าชุดไทย
ระวังหลังระวังหลัง ใช่ใช่
มึงใคร
<laughs> มึงใครอ่ะมึงใครอ่ะ ชิบหายแล้วเกาะกู หมดแล้วด้วย เอ้ยแม่งเดินมาฝั่งนี้กันแล้ว มาอะไรไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยมาละ
ย่อย่อมึงเล่น Free Fire อยู่นะ
<laughs> ไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย โอ้ยชิบหายแล้วไอ้สอง ฝั่งนั้นเยี่ยมไหวแล้ว
เออฝั่งนี้พวกเติมเลย
มันอยู่กันเยอะเลยเหี้ย อยู่ด้วยได้ไหมอ่ะอยู่ด้วยได้ไหม
เหี้ย
เนียน
อะไรมัน
คนเนียนไอ้เหี้ย
ลืมไปแล้ว
เฮ้ยบ๊อบด้วย
ตายอย่าตีกัน
เหี้ยชิบหายเฮ้ยเชี่ยเลยนี่เหี้ยนี่เอง
หรือว่าต้องตั้งอย่างนี้วะ
ไอ้เหี้ยนั้นวิ่งไวชิบหายเลย
เออ
ไม่อะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันก็ไม่ได้ยินอยู่ดีวะ
อุ้ยไอ้เหี้ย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 ไม่เล่นดีกว่าไม่เล่นดีกว่าไอ้เหี้ยนี่เหี้ยเนี่ยไม่อันตรายชิบหายเลย
มันจะได้ยินไหมวะ
ก๊อตว่าเราต้องยึดถิ่นของเราคืน
เอ๊ะมันเบาอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าโดนถ่ายโดนถ่ายโดนถ่าย มันด่ากู
ก๊อตก๊อตก๊อต
ลองลดอันนี้สัก30ดีกว่า
ความจำไม่ขึ้นที่อะไรกระจอก
โอ้ยเหี้ยไม่ฟูด้วย
เด็กแม่งปากแซ่บชิบหาย
โอเคน่าจะได้แล้วแหละ
นี่กลางฟูใส่เลย
<laughs> ไหนวะกูไม่เห็นไอ้นี่ปั๊มยา
ทำไมเสียงอันนี้มัน
อ๋อเนี่ย
เออพี่ยังไม่ได้ปั๊มอีกเหรอ
ปั๊มมากิน ยาเหลือเท่าไหร่มัน เหลือ3ยาเหลือ3
โอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยเผลอนิ่งโอ้ยสัตว์
สัตว์แม่งมาแม่งมาแม่งมาก็
เผลอนิ่งเผลอนิ่ง
ไอ้เหี้ยนี่แม่งเล่นเลย
ลืม
ต้อง ลดไว้ต่ำว่ะเสียงมันดังเกินนี่
โอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยเผลอนิ่งโอ้ยสัตว์ นี่กู เตะโชว์ด้วย
พี่ชายอยู่ด้วยได้ไหมอะ
ได้ยินปะพี่เซฟ
ไอ้เหี้ยนี่จะเล่นวะ
ไอ้เหี้ยนี่ก็นิ่งไอ้สัสเออ ลงไปให้รู้ตัวเองบ้าง ใครใหญ่ใครโตไอ้รุ่นสีโต
ไอ้ มันลงไป มันลงไป โอ้ยเหี้ยโอ้โห ระเบิดโคตรแรงเลย ปั๊มยาอยู่ ไอ้เหี้ยก๊อตถอยก่อนดีกว่าไม่ไหวไอ้เหี้ยกับตัวไม่ก๊อปอะ
ลืมเปิดไมค์ในดิสแล้ว
ไม่มีใครเล่นกับมันด้วยไอ้เหี้ย เออแบงค์มาแล้ววะ
ไมค์ในดิสอะ
เอ้ยเหมือนไอ้นี่เหมือนไม้นี่ตายไปหนึ่งปะไม้อ๋อไม่ยังว่ะยังอยู่เลย
ยัง
ไม่ยังอยู่ จัดแม่งหน่อย โอ้ยเชี่ยแม่งยังมียาจ้ะ เลย
ยาวเหลือสองกล่องกล่อง
เออมา แล้วก็จัดการ
ขึ้นไปฝั่งนู้นขึ้นไปฝั่งนู้น
ไอ้เหี้ยล่วง ตีโลด
เล่นไงวะเจม
รอให้เขาเก็บกันหมดนะ
มันอยู่ตัวเดียว มันเหลือแต่ไอ้
ไม้เท้าวิ่งมาหาเรา
ไหน
เออนี่ไงไม้เท้าใช่ไหมนี่ไง
ไม่ใช่เออไม่เหี้ยไม่เท่าว่ะ นู่นนู่นนู่น
นั่นไม้เท้าสองตัวเลย
มาแล้วตัวเหี้ยแม่งมาแล้วไอ้สัตว์
ซูม
ว่าเราต้องโดดหนีแล้วไอ้เหี้ย
เราโดดขึ้นเราก็โดดหนี
เออ โดดหนีข้ามไปฝั่งนู้น
มาเลย
ไอ้เหี้ยมาแล้วมาแล้วไปแล้วไปแล้ว
เราเหี้ย
ไปแล้วไปแล้วไอ้เหี้ยไปแล้วไปแล้วไม่อยู่หรอกเอ้ย
จะเล่น เราลืมเลย
เฮ้ยดีดีดีอยู่กับไอ้เหี้ยไบกอล์ฟอะไอ้เหี้ยไบกอล์ฟไม่ค่อยทำอะไร
ทำไมก็ไม่ทำเหี้ยอะไร
ไล่มันไปเออแม่งไปโดนสุ่มอยู่นู่นไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
มันเราเหี้ยอะไร เฮ้ยเอาอ่ะเอาวัดว่ะเอ้ยเยสเยส
เอาดิเขาสู้อ่ะเขาสู้อ่ะเขาสู้อ่ะเขาสู้แต่เขาสู้ไม่ไหวอ่ะไอ้เหี้ยเราลงไปช่วยเขาเปล่าเรามีน้ำใจ
ปล่อย
ไม่มี
ปล่อยแม่งตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาไง
เขาเป็นเพื่อนกันดูดิไมค์ก๊อฟอ่ะ
เอาล่ะ
นี่น่าจะเหลือแต่เราอ่ะพี่จริง อันอื่นไม่พวกมันไม่ได้
กูว่า ดูแม่งแบบ
เฮ้ยไม้พร้าวสามคนเลยตีกันเลยตีเลยตีเลย
มันไม่ยอมตีกันเลยไอ้เหี้ย
อันไหนจบอ่ะ
ไอ้เหี้ยน่าจะเหลือแต่เราละ
อืม
เออเหลือเราละไอ้เหี้ยไอ้ฝั่งนู้นอ่ะมันไม่กล้าเล่นกับไม้กอล์ฟเว้ยเอาจริงมันไม่กล้าเล่นกับไม้กอล์ฟมันก็เลยไม่เล่นกันไอ้เหี้ยแล้วไม้กอล์ฟแม่งรอเด็กอย่างเดียวเลยดูดิมันไม่ยอมตีอ่ะถ้ามาเล่นไม้กอล์ฟก่อนไอ้เหี้ยแม่งไอ้นี่เราไอ้เหี้ยเราก็มีสิทธิ์ไอ้นี่ละอย่าไอ้เหี้ยนี่วิ่งมา เอาแล้วเอาแล้วไอ้เหี้ยเริ่มลุมไม้กอล์ฟแล้วเริ่มลุมไม้กอล์ฟแล้วไม้กอล์ฟวิ่งมาหาแล้ว
เริ่มเล่นแล้วนะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้นี่ว้าย
แน่แน่เล่นกันเลยเล่นกันเลย
เหมือนปลาฉลามอยู่ข้างล่างอะ ว้ายตีไม่โดนว้าย ว้ายตีไม่โดนว้ายลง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 แป๊บนึง
โลพี่ขอลองขับรถพี่หน่อยพี่
มันโดดมาแล้ว
พี่ขอ
แป๊บนึง
ลองขับรถหน่อย
เอ้ยมันโดนเหรอพี่โดนเต็มเลย
ไม่งั้น
มันชื่อ
ขอลองได้ไหมพี่ พี่ขับรถผมเลย
ไม่ก็อยู่ไหนพี่
ถ้ามันไล่เรานั่นไม้กอล์ฟวิ่งขึ้นไปข้างบนแล้วนี่อยู่กับกูนี่อยู่กับกูนี่เออมึงโดดไปหาไม้กอล์ฟเลยเออนั่นแหละไปหวดไม้กอล์ฟก่อนไอ้เหี้ย นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละไม้กอล์ฟไม่กล้าเล่นไอ้เหี้ย อยู่ส้นตีนอะไรไอ้สัตว์มันยังไม่ใช้ยาสักกล่องเลยไม้กอล์ฟไอ้เหี้ยกว่า
แม่งนิ่งจัดอ่ะ
ต้องรอให้พวกมันไปตีไม้กอล์ฟอะ เราไปตีมันทีนึงแล้วให้มันวิ่งไล่ตามอะแล้วเราวิ่งไปหาไม้กอล์ฟอะ เฮ้ยนี่นี่นี่ลุมไอ้เหี้ยสองตัวนี้มา ก๊อตก๊อตก๊อตถอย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 ปล่อยปล่อยปล่อยไป เออนั่นแหละปล่อยปล่อยให้ตัวไอ้เนี่ยไอ้ตัว
พี่
ไม่เลียว
มันเล่นเรา
ไม่เลียวขาวไอ้เนี่ยเนี่ยมันไล่กูแล้วเนี่ยไล่กูแล้วเนี่ย นี่นี่เจอกูเจอกูเจอกู นี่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 ไล่เลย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 
ไอ้เหี้ย
ของ
แม่งก็กัดกัน
คนเหี้ยเลยสัตว์
กัดกันจัด
คนเหี้ยเลยสัตว์ รอหมาไปกัดกัน นี่นี่นี่มาแล้วมาแล้วเอาเลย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 โดดขึ้นมาโดดขึ้นมา เอออ่ะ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 ไปจะไล่แล้ว ตามไอ้
ไอ้มันเหนื่อยพี่มันเหนื่อยมันเหนื่อยพี่มันเหนื่อย ขึ้นมาขึ้นมา come on come on come on baby come on ไอ้เหี้ยโคตรปลาฉลาม กูต้องจบกับมึงอะ มึงใครเนี่ย ไปไอ้เหี้ย
ไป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  เดี๋ยวฝั่งนู้นเดี๋ยวฝั่งนู้นเดี๋ยวฝั่งนู้น เออมันจะไล่แต่เราเว้ยไอ้เหี้ยมันดูดิไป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 
มันเล่นพี่แล้วนะ
กูตามแต่ไอ้ตัวไมค์กอล์ฟอะให้เหี้ยไมค์กอล์ฟแม่งร้อง
นะอย่าตีกูนะโอเค
ไม่ตี
โอเค
เราเป็น
เราอยู่
พันธมิตรที่ดีต่อกัน
เราอยู่กันเลย
พันธมิตรที่ดีต่อกันไอ้เหี้ย
ที่จะเป็นพันธมิตรอีกวะเนี่ย
บอกเขาไหมอะแบ่งกันสี่สี่เอาเปล่า
เขาอยู่คนละฝั่งกันเลย แป๊บนึง
สามคนแล้วเดี๋ยวฝั่งเนี้ย
มัน โอ้โห
ไอ้เหี้ยมันเหมือนเลิกตี
เอ้ยแต่ ไอชุดไทยกับชุดขาวฟ้านั่นคนละฝั่งกัน มันชุดไทยจะอยู่กับไอ้นี่ ชุดไทยอยู่กับอะไรวะไอชุดขาว ชุดไทยกับชุดขาว
มาแล้ว
มันจะมาแล้วมาแล้วปลาหลาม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 ฉลาม
เมี่ยงปลาปลา เมี่ยงปลา เดี๋ยวไปฝั่งนู้นเดี๋ยวไปฝั่งนู้นเดี๋ยวไปฝั่งนู้น เฮ้ยเด้อเฮ้ยเด้อมันมาแล้ว
มาแล้ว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  ไม่จะเล่นพี่ได้อะ
เออ
ไม่ค่อยไปฉลาม โดนไปหนึ่งโดนไปหนึ่งโดนไปหนึ่งเจ็บเจ็บเจ็บอย่าเจ็บเจ็บ โอ้ยไอ้เจ็ดเข้าเจ็ด ปุ๊บ
ระวังหลัง
อันนี้ไม่ใช่เหรออ้าวไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไมก๊อฟแม่งไปนู่นแล้ว
กูขึ้นขัดขึ้นนี่ ไอ้คนปลาฉลามพี่ปลา
ปลาปลาปลา
พิชรา
เอ้ยเอ้ย เอ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ย14
เอ้ย
กูเล่นเต็มบบอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้เหี้ยไม่ก๊อป
เฮ้ยไอ้เหี้ยโดนกูโดนกูโดนกู
โอ้ยโอ้ย
มันจะเอากูมันจะเอากูมันจะเอากูให้ได้เลยมันจะเอากูให้ได้เลย
ยาพี่หมดเหรอ
ยังยังยังกูจะปั๊มอยู่เนี่ยเมื่อกี้เนี่ย ปั๊มแล้วปั๊มแล้ว เฮ้ยเหลือกล่องสุดท้ายแล้วกูเนี่ยกล่องสุดท้ายจริงๆแล้วตอนเนี้ย
ก็มาได้
ขึ้นมาพ่อหนุ่ม
เดี๋ยวมึงโดนอ้าวมึงไม่มียาแล้วเหรอได้
เอาละแม่งเล่นแม่ง ไอ้พวกเฮียนั่นอยู่ฝั่งนู้น
ดูฝั่งนู้นเนี่ย ปลาฉลามมันจะมา
เอาละ เนี่ยไอ้ตัวข้างล่างเนี่ยไอ้ตัว
เล่นแม่งเลยสัตว์
เหมือนมึงลงไปล่อตีนเลยไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ยทำไมโดน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อขาล่วง
ขาลงในน้ำที่น้อง โน่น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 มาพ่อมาแล้ว
ดองดอง
ไอ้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  ไอ้ก้อนก้อนมาตามมึงก้อนมาตามมึงกูไปแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ยจะไม่เข้า ไม่โดน
น้องขึ้นมาน้องขึ้นมาน้องขึ้นมา ไอ้เหี้ยวันนี้จะจบกี่โมงเนี่ยไอ้สัส วันนี้จะจบกี่โมงเนี่ยไอ้เหี้ย เอาขึ้นมาไหมขึ้นมาไหมเลือดเหลือแค่นั้นอ่ะขึ้นมาไหม ขึ้นมาไหม
เลือดหยดเลือดหยดลงน้ำฉลามเห็นแล้วนะ
อุ้ยฉลามมาเต็มเลย ฉลามมาเต็มเลย
ผมดูนะ
นุ่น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 โดนไล่แล้วโดนไล่แล้ว เฮ้ยขึ้นมาไหมเนี่ยขึ้นมาไหมเนี่ยจะตายแล้วน่ะเรียบร้อย
อย่ารอน เหี้ยเลยแต่ฝูงฉลาม
ไอ้เหี้ยเหลือแต่ฝูงฉลามอ่ะ เหลือแต่ฝูงฉลามอ่ะ ฉลามไม่คิดจะขึ้นเรือมันเลยเหรอ เนี่ยขึ้นมาแล้วกูลงละ <laughs> โคตรเหี้ยเลยสัส
ฉลามมาคนเหลือเพื่อนรออะไร แม่งแอบดูดิพี่
เอ้ยมันก๊อปเล่นแล้วมั้งน่ะใช่ปะ
ไม่พี่ดูฝั่งซ้ายดิไม่ก๊อฟแม่งเป็น ตั้งอยู่
ไหล
นู่นมีคนแอบอยู่ไอพี่เป็นจะตายเอาปั๊มยา
ไปละ ต่อเลือดได้เยอะอยู่ต่อเลือดได้เยอะอยู่ต่อไป60เมื่อกี้นะ แต่แม่งปั๊มยาทันเหี้ย ไหนว่าไอ้
นู่นเหรอพี่เห็นขวา
โอ้ย
เออ